อนอัวกันอยู่พอสมควร กลุ่มวิสาหกิจได้เครื่องหั่นหัว หั่นเส้น แบบฝานได้ในเครื่องเดียวมาใหม่ ก็เลยมาลองใช้ ง่ายต่อการผลิตสินค้า โอ้ย มีฮอดลูกมานำ ตายบัดทีนี้ เฮ็ดจั่งใด แม่ค้าแม่ลูกอ่อนอีหลีเนาะพี่น้อง เอา ความพยายามอยู่ไส ความสำเร็จก็สิอยู่นั่นล่ะ เอาลงไป เอายัดวือ เอาแดกเข้าไป ยัดเข้าไป อู้ พุ้นน่ะ ไหลออกลัวๆ พี่น้อง เป็นตามัน เป็นตาสะออน เป็นตาได้เงิน ได้คำ เร็วฮ้าย บัดทีนี้ เอา วือเข้า นั่น เอาอีก อย่าเอามือหย่อนเข้าไปเด้อ หายเด้ นิ้วกุ่นเด้อ บอกแล้วเด้อนี่ ติดใจหลาย เคี่ยงหั่นหัวฝานแผ่นได้ เฮ็ดเส้นเฟรนช์ฟรายก็ดีหลาย มื้อนี้ก็ถือว่าประทับใจเคี่ยงนี้มาก เดี๋ยวฤดูการผลิตสินค้า อย่างหน่อไม้ส้มเส้นส้มแผ่น เฮาก็สิออกสู่ตลาดกันอย่างเต็มรูปแบบมื้อนี้ ก็ขอแสดงความดีใจนำสมาชิก ที่เฮามีเครื่องมือแปรรูปครับผม